เคยทำเครือข่าย
อือฮึ
ผมก็จะให้ดูตรงนี้เลย
ค่ะอือฮึ
อ่าแอมสตาร์ อันนี้เขียนตัวย่อนะ A G E L S Nature Synergy Modavi Beef เมื่อเมื่อเมื่อเก้าปีที่ผ่านมาเนี่ยเจ็ดบริษัทเนี่ยดัง
อือฮึ อือฮึ อือฮึอือฮึ
นะดัง แต่บริษัทนี้ไม่ดัง
อือฮึ
นะ บริษัทนี้ไม่ไม่ค่อยมีไม่มีคนรู้จักนะ
อือฮึค่ะ
ผมเปรียบเทียบอะไร เปรียบเทียบ ที วี ซี เนี่ยที่นี่สร้างสองสาย เจ็ดแสนเก้า
อือฮึ
หนุ่มเคยทำอยู่เนี่ย
อือฮึ
แต่ที่นี่สี่ล้านกว่า
อือฮึ
ผมมาจาก เอ เจล เนี่ยนะมาจาก เอ เจล นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนที่ผมอยู่ เอ เจล เนี่ยสร้างสองสายเนี่ยได้แค่ประมาณ แปดแสน
อือฮึ
มาเจอตรงนี้ตื่นเต้นไหม
ทีวีซีนี่คืออะไรที วี ซี อะไรนะคะ
ก็คือสร้างสองขาสร้างสองทีม
อ๋อ ค่ะ
นะขาอ่อนขาแข็ง
ค่ะอือฮึ
นะ บางที่เขาเรียกที Big Strong บางที่เขาเรียก จับคู่
Big Strong อะไรเงี้ยอ่าโอเคค่ะอืม
แต่ที่เจเนเขาเรียก cycle
อืมอืมอืมค่ะ
อืมนะ อันนี้ก็จะเห็นแตกต่างแล้วถูกไหม
ค่ะค่ะ
Matching แอมสตาร์จ่ายสามแสน
อืม
นะโตข้างเดียว
ค่ะ
เอเจลไม่จ่ายตอนนั้นแอมสตาร์ดูดคนผมไปเยอะ
อืม อืมอืม
เขาเอาข้อนี้ไปดูด
อืม
นะแต่มาเจอเจอเน็ตโตข้างเดียว
อืม
แปดแสนถึงล้านหนึ่งเห็นไหม
อืมอืม
เนี่ยคือ sell point อยู่ตรงไหน เราให้เปรียบเทียบให้ดูนี้เลย
อืม
นะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าคนที่มีประสบการณ์เห็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เขาก็ไม่อยากทำพวกนี้หรอก ถึงเขาไปทำเขาก็นอนไม่ค่อยหลับ
อืม อืม
แต่ทำไมคนบางคนที่ทำบางบริษัทที่เอ่ออย่างบริษัทหลายชื่อไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะที่มันได้แค่นี้ได้แค่นี้ยังทำอยู่
อืมอืม
เพราะบางทีเนี่ยมันย้ายไม่ได้ไง
อืม อืมอืม
มันมีคอมมิชกับทีมงานแต่มันอาจจะยังไม่หมดอายุก็ได้
อืม
ถึงเวลาเนี่ยมันจะไปทั้งยวงเลย
ค่ะ ค่ะอืม
นะเออทีนี้รู้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ตรงนี้มีอะไรอยากถามไหม
อ่าพอจะเข้าใจค่ะ
อ่าไม่ได้ถามไปดูอีกหน้าหนึ่งจบเลยบริวารสองหน้านะ
อืม ค่ะอืม
แผนการตลาด
อืม
คือบางคนเนี่ยไปเน้นขายของแล้วอยากได้เดือนเป็นล้าน
ค่ะ
นะถ้าไปเน้นขายของแล้วจะได้เดือนเป็นล้านเนี่ยผมผมบอกเลยอย่ามาทำเลย
อืม
เพราะผมไม่เคยเห็นใครขายของแล้วได้เดือนเป็นล้าน
อืมค่ะอืม
นะอันนี้คุยตรงๆเลยนะ
ค่ะ
แล้วเจอปัญหานู่นนี่นั่นแล้วก็จะเลิก
อืม
นะ ไม่ขายของขายอะไรขายไอเดียขายอิสรภาพขายไลฟ์สไตล์ชีวิต
อืมอืม อืมอืม
ซึ่งคนทุกคนต้องการอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับก็เราต้องรู้ตรงนี้
อืม
ว่าหนิงจะได้เดือนละแสน
อืม
จะได้เดือนละล้านจะรวยร้อยล้านมันจะมาจากทางไหน
อืม
แผนการตลาดนี้มันใช้กับทุกคนไม่ได้ใช้กับผมคนเดียว
อืมค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
การเริ่มต้นนะมี basic มี ambassador นะ
อืมอืม
รายได้ ผลประโยชน์หกทางทางที่หนึ่งขาย นะ retail ผมผมไม่มีรายได้ข้อนี้เลยนะ
อืม อืม
ตั้งแต่ทำมาเก้าปีชิ้นเดียวไม่เคยขาย
อืมค่ะ
ถามว่าสินค้าดีไหมดีมากครับ
ค่ะอืม
บางตัวเนี่ยดูสองนาทีคนอยากใช้เลย
ค่ะอืม
นะแต่เราไม่ขายเราขายไอเดีย
ค่ะ
รายได้ทางที่สองเรียก fast start ถ้าหนิงไปแนะนำคน
อืม
ambassador แอมนึงเนี่ยสี่หมื่นกว่าบาทหนิงได้อะไรแปดพันกว่า
อืมอืม
ถ้าแนะนำสิบคนก็ได้แปดหมื่นกว่า
อืม
ที่เมื่อกี้ให้ดูผมได้อาทิตย์แรกสี่แสนเก้า
อืม
ก็มันได้ตรงนี้เยอะ
อืม อืมค่ะอืม
อ่านะอันนี้ก็เป็นรายได้ที่ช่วงเริ่มต้นน่ะจะได้เยอะ
อืมอืม
นะรายได้ข้อที่สามเขาเรียกว่า cycle จับคู่ซ้ายขวา
อืม อืมอืม
ถ้าสมมุติว่าเรามีซ้ายขวาเนี่ย
อืม
นะครับ อันเนี้ยจ่ายสูงสุดประมาณสี่ล้านต่อเดือนรายได้ข้อนี้
อืมอืม
ปัจจุบันเนี่ยผมมีรายได้ cycle อยู่เดือนประมาณสี่ล้าน
อืม
ถ้าผมไปทำบางบริษัทที่จ่ายแปดแสน
อืม
บางบริษัทที่จ่ายล้านหนึ่ง
อืม
ผมหายไปสามล้านอ่ะ
อืม
เออเราทำงานเหมือนกันนะแต่เรารายได้เขาตั้งเทอร์โมสตัทไว้แค่นี้ไง
ค่ะ ค่ะอืม
นะเพราะฉะนั้นเราก็จะเสียประโยชน์ถูกไหม
ค่ะค่ะ
อ่านะรายได้ข้อที่สี่ก็เรียก matching บางที่เนี่ยให้สองชั้นบางที่ให้สามชั้น
อืม
ทีนี้ให้เจ็ดชั้น
อืม
นะปัจจุบันนี้ผมมีรายได้ข้อนี้อยู่เดือนประมาณล้าน
อืม
ล้านกว่าบาท แต่รายได้ข้อนี้ไม่อั้น
อืม
นะเราจะมี จี หนึ่ง กี่คนก็ได้ เราก็จะได้ matching ทุกทุกคนนะ
อืม อืมอืม
รายได้ข้อที่ห้าไอ้นี่ไอ้นี่ work มาก
อืม
เพราะเขาจัดไว้ให้กับใครก็ได้ ที่มาเพิ่งจะมาก็มีสิทธิ์ได้ ถ้าเป็น diamond
อืม อืม
คือ สามเปอร์เซ็นต์ on sale ปีที่แล้วมียอดขาย ห้าหมื่น ล้านตัวนี้
อืมอืม
สามเปอร์เซ็นต์ เขามาแชร์ให้ diamond
อืม
นะ ทุกๆสามเดือนครั้ง
ค่ะ
ตรงนี้ผมก็มีรายได้เฉลี่ยเดือนประมาณล้าน
อืม
ข้อที่หกก็คือเรื่องท่องเที่ยว
อืม
ถ้าเป็น diamond เนี่ยจะมีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยปีอย่างน้อยๆสองรอบ
อืม
อืมทริป diamond ปีละรอบ
อืม
นะไปแบบค่าใช้จ่ายหัวเราประมาณล้านนึงบริษัทจ่ายให้
อืม อืม
อย่างไปนอนโรงแรมคืนละสองแสนอย่างเงี้ย
อืม
นอนทิ้งเจ็ดคืนอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยผมก็เลยมาทำมามาทำเพนท์เฮาส์นอนคืนละสองแสนแบบนอนทุกคืนเลยอะไรประมาณนี้
ค่ะอืม
ปีเดียวคืนทุนคิดแบบนี้ไงเออเนี่ย
อืม ค่ะ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งต้องศึกษาตรงนี้
อืม
ให้เข้าใจ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเราแค่สร้างสองคนนะเนี่ย
อืม
สอง diamond เนี่ยเราเป็น
อืม